ในห้วงเวลาแห่งความมืดที่มนตราเก่าแก่ของนาคราชรุ่นบรรพกาลเริ่มเสื่อมคลาย อสูรเพลิงเจ็ดเศียรผู้เคยถูกผนึกไว้ใต้ฐานเพลิงทำฟ้าทารา ได้ตื่นคืนชีพ มันเผาผลาญพื้นป่าและสายน้ำพญาสุนทเรนอินทราชนาคิน นาคานาคราชแห่งองค์อิน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้เลยค่ะ กลางห้วงมหานทีสีคราม ในเขตทิศอาคเนย์แห่งใต้บาดาล ณ อาณาจักรแห่งอินทรานาคา ซึ่งถือกำเนิดจากสายโลหิตแห่งพระอินทร์และเทวนาคา ได้ปรากฏองค์นาคหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าพญาสุนทเรนอินทราชนาคิน ผู้มีวรกายนาคสีดำประกายม่วง สง่างามเฉกเช่นรัตติกาลผสานรัศมีรุ่งอรุณ นัยน์ตาสุกสว่าง แฝงด้วยสติปัญญา และพลังแห่งความยุติธรรม พญาสุนทเรนถือกำเนิดจากตระกูลนักรบแห่งสายอินทรานาคา มีสายเลือดแห่งความกล้าหาญและธรรมะอันมั่นคง เมื่อพระองค์เติบโตขึ้น ท่านถูกส่งเข้ารับการฝึกในสำนักศิลานาคา ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกนาคนักรบชั้นสูง โดยได้ฝึกทั้งศาสตร์แห่งอาวุธเวท มนตรานาค พลังจิต และการเจริญภาวนา ด้วยความเฉลียวฉลาดและตั้งมั่นในคำสัตย์ เขาจึงได้รับการคัดเลือกจากพญาภุชงค์นาคราช ให้เป็นทหารเอกแห่งทิศอาคเนย์ วันหนึ่งในห้วงเวลาแห่งความมืดที่มนตราเก่าแก่ของนาคราชรุ่นบรรพกาลเริ่มเสื่อมคลาย อสูรเพลิงเจ็ดเศียรผู้เคยถูกผนึกไว้ใต้ฐานเพลิงทำฟ้าทารา ได้ตื่นคืนชีพ มันเผาผลาญพื้นป่าและสายน้ำ ก่อความเดือดร้อนกับทั้งนาค มนุษย์ และอมนุษย์ พญาสุนทเรนอินทราชนาคินได้อาสาออกศึกตามลำพัง โดยไม่รอคำสั่ง โดยกลัวว่าความเสียหายจะลุกลาม เขาใช้พลังแห่งนาคาธาตุควบคุมอาวุธ ศาสตราอินทรวัชระนาคา ฟาดฟันเศียรของอสูรทีละเศียร ทั้งที่ตนนั้นบาดเจ็บสาหัส ร่างกายมีรอยไหม้จากเปลวเพลิงทมิฬ ทว่าด้วยจิตที่มั่นคง และมนตราแห่งองค์อินที่ได้ถ่ายทอดไว้ในดาบ เขาปราบอสูรได้สำเร็จ หลังศึกสงบลง พระอินทร์โปรดให้เกศอินทรนาคห่อหุ้มหัวใจของเขาไว้ ให้พ้นจากความตาย และได้รับการถวายดาบประจำตัวชื่อว่า ศาสตราอินทรวัชระนาคา ดาบแห่งพระอินทร์ที่แฝงด้วยพลังสายฟ้าและมณีนาคาธาตุ พญาสุนทเรนแม้เป็นนักรบผู้แข็งแกร่ง แต่หัวใจของเขากลับอ่อนโยนและมั่นคงในรัก เขาเคยมีความผูกพันลึกซึ้งกับพระนางมันดารณีนาคินี ธิดาผู้สูงศักดิ์แห่งนครนาคา แม้มิได้กล่าววาจารัก แต่แววตาและการร่วมศึกฝ่าฟันทำให้ความรักเบ่งบานในความเงียบงัน แม้ทั้งสองจะไม่ได้กล่าวถ้อยคำรักกันตรงๆ แต่ความรักก็ได้หลอมรวมความผูกพันแน่นแฟ้น แต่ทว่าด้วยชะตากรรม พระนางมันดารณีถูกถวายเป็นสนมของเจ้าต่างเมืองนามว่า เจ้าอัคนีนรชิตนาคราช ผู้มีสัมพันธ์อันดีต่อราชวงศ์ของพระนาง พญาสุนทเรนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เขาได้ปลีกวิเวกไปยังถ้ำใต้เกษียรสมุทรเพื่อฝึกญาณและพยายามตัดใจจากรักที่ไม่อาจครองคู่ เมื่อกาลเวลาผ่านไปพญาสินทราช บิดาของพระนางมันดารณีนาคินี ผู้ครองนครนาคาแห่งทิศบุรพา ได้รับบาดเจ็บจากการถูกลอบปลงพระชนม์ โดยเป็นแผนร้ายของเจ้าอัคนีนรชิตนาคราชผู้เป็นเขย ที่ต้องการยึดครองเมืองของพ่อตา เมื่อเมืองขาดผู้นำกองกำลังก็อ่อนแอลง เจ้าอัคนีนรชิตนาคราชได้จับขังพระนางมันดารณี แล้วยกทัพเข้ายึดครองเมืองของพระนาง โดยเลือดนักรบในตัวของพระนางมันดารณีไม่อาจคุมขังพระนางได้ พระนางได้ทำลายโซ่ตรวนหนีออกมาได้สำเร็จ แล้วรีบเสด็จไปช่วยพระบิดา สายของพระนางได้ส่งข่าวให้กับพญาสุนทเรนอินทราชทราบ เขาจึงรีบนำกองกำลังกลับมาช่วยเหลือพระนางอันเป็นที่รัก พญาสุนทเรนต่อสู้กับเจ้าอัคคีนรชิตด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์อินทร์ทำให้สามารถปราบเจ้าอัคนีได้อย่างง่ายดาย หลังการศึกสิ้นสุดลง พระนางได้รับการแต่งตั้งจากพระบิดาให้เป็นผู้ครองนครสืบราชบัลลังก์ต่อไป ในงานเฉลิมฉลอง พระนางต้องการมอบตำแหน่ง ราชครูคู่บัลลังก์ให้แก่พญาสุนทเรน แต่เขากลับจากไปอย่างเงียบๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีผู้ใดพบกับพญาสุนทเรนอีก รักแท้ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการยอมเสียสละเพื่อให้อีกฝั่งได้เติบโต และภาพนี้คือภาพวาดพญาสุนทเรนอินทราชนาคินทร์ ที่บัดนี้ได้มาเกิดแล้วยังโลกมนุษย์ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยาน ยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ